ครับเรามาเก็บมะม่วงกัน เอ้ยลูกนี่
ลองเดี๋ยวเลือกดูสิ ได้ไหม
อืม เอาละครับคุณผู้ชม อุ้ย นี่เลย
ลูกต่ำๆก็ได้นะที่มัน โอ้โห เก็บกินสบายเลยใช่ไหม อ่ะอีกสักลูกพอ
อีกลูกไหน
อีกลูกหนึ่งนี่ลูกนี้ก็ได้เฮ้ยอันนั้นมันเป็นอะไรไหมน่ะ
นี่นะครับ อันนี้มันยาวๆ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูตอนตำกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมในเมื่อในเมื่อเราเก็บ มะม่วงมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เอามาสับแล้วเราก็เอามาตำนะคะ อย่าลืมเลยวัตถุดิบก็จะมีมีพริกอะไรนะ
พริก
พริก มีกระเทียมมีผงชูรสมีน้ำตาลและแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มี
น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้าครับ
โอเค
ที่ใส่เลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้
นั่งตรง
วันนี้กันเกาไม่ใส่พริกใช่ไหม
ใช่
โอเคไม่ใส่พริกเพราะว่า
มันเผ็ด
ทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะ
ใช่
จะจะกิน
อ่ะเดี๋ยวนั่งรอหนูรอกินนะ
ใช่
เอามือเอามือเอาลงก็ได้
แม่ปัง
มีช้อนอยู่นะ เอาทัพพี
ก็ตัก ก่อนเลย
ใส่เครื่องปรุงก่อน
ใส่เครื่องปรุงก่อนระดับแรกก็น่าจะใส่
อืม
หนูอยากทำส้มตำเอง
อ่านั่งรอค่ะ
อยากทำส้มตำเองอ่ะ แม่
ค่ะเดี๋ยวให้พ่อทำให้นะ
มามามา
อยากทำส้ม
พี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ถอยมาถอยมา
ฮะ
พี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ถอยมาแล้ว
ผมขอโทษนะครับน้องผมดื้อ
ระวังมันหกใส่ตัวเองนะนะ
ดูนะ
ใส่น้ำตาลด้วยทีนี้ เปิดกระปุกเลย
ช้อน หนึ่งช้อน
เยอะไปไหม
ช้อนเดียวนะครับช้อนเดียว อืม
อ่ะพอละ
เพื่อนๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ตามใจแต่ชอบนะครับส่วนผมชอบแค่นี้ โอ้ย
<laughs>
<laughs> ผมใส่อันนี้
ใส่นิดเดียวไม่ต้องเยอะไม่ใส่ก็ได้นะมันใส่น้ำตาลแล้ว
ชอบแต่ผมชอบใส่
พ่อบอกหนูเอาเลข
ครับ
นิดเดียว
หนึ่งนะ
เพราะว่า
ว่าเอาเลข
ใส่นิดเดียวครับเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บ
จะใส่ปลาร้าไหม
เริ่มใส่
ใส่นิดนึงเขย่าก่อน เออโอเค อาเทใส่อาเซใส่ทัพพีก็ได้
ใส่เลยดีกว่าครับไม่ต้อง
อันนี้มันจะเค็มไม่เอาเทใส่ทัพพีก่อน
ทัพพีไหน
นี่ไง
เนี่ยครับ โอ้ย
พอแล้วนั่น เอาพอแล้วปิดฝา
กิน อ่ะแล้วเอาเนี้ยไว้ไหนล่ะครับเนี่ย
ปิดแล้วก็มาไว้ที่เดิมช้อนออกเอาช้อนออก
อันนี้เหรอ
ช้อนอ่า ระวังน้ำปลาร้ามันจะหกเอาขึ้นมา
ไม่ต้องเอาอันใหญ่สิเอาอันใหญ่อันใหญ่
ใหญ่เลย
ใช้ช้อนใช้ทัพพีคนด้วยสิลูกเออ
มันใช้ไม่เป็นนะ
อ๋อก็คนไปด้วย โอ้โหหอมมาก
เลขหนึ่งเอานี้สิ
อาชิมดูสิ
ใส่นี้เอาเลขหนึ่งเอาใส่นี้สิ
ใหญ่นะ
เป็นยังไงหน้านิ่งเลย
เล็กหนึ่ง
อร่อย
แซ่บ <laughs> ตักใส่จานเลยครับ เอาไว้ ก็ใช้ทัพพีตักสีช้อนมันเล็กมันตักไม่ได้เร็วไง
อย่าพึ่ง พี่อย่าพึ่ง
เล็กหนึ่ง
เอาออกเอาออกวาง
ออกวาง ตรงนี้แล้วกัน
เอา
ใส่ เลย
เอามือหนึ่งถือ โอเค โอ้
ใหญ่หนึ่ง
ไม่เห็นจะใหญ่เลยไม่เห็นใหญ่
ระวัง โอเค ดูหน้าตาซิเป็นยังไง
ให้แม่กิน ให้แม่กิน
หอยค่ะ เอาตะแคงตะแคงแล้ว ให้ดูหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปประทานที่
ตำ
อันไหน
โต๊ะกันเลยนะครับ
ส้มตำเอง
เดี๋ยวชิมก่อนไม่ต้องไปหรอกกินอยู่นี่แหละ
โอเค
อ๋อก็ให้แม่ชิมก่อนสิว่ามันอร่อยไหม
อยากตำส้มตำเองอ่ะ
อืมเลย อ่ะลุกไปให้พ่อชิมดูสิ
พ่อครับ
อยากตำ
โอ
ชิม
ส้มตำเอง
เคค่ะ
ชิม
เอาพ่อชิมดูสิ โอ้อร่อย
เอาลองชิม
ไม่
เอา
เอาไปนั่งกินดูสิ อ่ะนั่ง โอเคเป็นไงบ้าง
อยากตำส้มตำเอง
เยี่ยมเลยใช่ไหม โอเค คลิปนี้เราก็
ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอตัวมากินก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย